ยังพันเต ติสระเนนะสหปัญจศีรานิบูชาพระรัตนตรัยณเบื้องหน้า ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ในโอกาสนี้ครับเรียนพนมมือปูจาไฟไหว้พระด้วยกันนะครับ นี้นะครับ ครับและเรียนเชิญคุณแม่ สกการเรนะ ตังสัมมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะติ มิสวากขาโต ภะคะวะตา สาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมปัญจ ศีรานิยาจา มะ ตติยัม
ระนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอาวมะ มานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุ
ตัตวา นัมปิสังฆาจันติภะคะวันโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดี ผู้มีเข้าของสัมปันติมากหลาย
ขออานิสงส์แห่งการถวายพื้นที่
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เป็นสถานที่สร้างวัด
เป็นสถานที่สร้างวัดสาธุร่วมกับคุณแม่นะครับคุณแม่จะได้ยกขึ้นนะครับ ยกพานขึ้นหน่อยนะครับจิตอธิษฐานนะครับสาธุสา ธุสา ธุ อนุนังธรรมะทนังชินาตินะครับการให้ทำ ชื่อว่าการชนะการให้ทั้งปวงนะครับคุณแม่น้อมอนุโมทนานะครับสาธุ
อ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพียงแต่ว่าที่ดินแปลงนี้มันอยู่ติดกับวัดแล้วตอนช่วงที่ หลวงลุงที่เป็นเจ้าวาดมรณภาพใช่ไหมคะ โดยประเพณีทางเหนือเนี่ยจะต้องมีที่ดินโดยเฉพาะที่จะต้องฌาปนกิจ ก็หาที่ไหนก็ไม่ได้จะไปหาเช่าที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยมอบตรงนี้ที่ดินตรงนี้ให้ท่านแล้วก็เป็นที่ฌาปนสถาน ให้ท่านแล้วก็หลังจากนั้นก็ ตั้งใจอะค่ะว่าจะมอบให้ลูกสาวความจริงเป็น ยาย เป็นของป้าน้อย แล้วก็มาใช้ชื่อยายซื้อ และยายเขาก็มอบให้กับลูกสาว ลูกสาวก็เลยตกลงว่าจะมอบที่ดินแปลงนี้ให้ค่ะ